สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าทางกองทัพจีนเนี่ยสร้างมันขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้พิชิตเกาะไต้หวันโดยเฉพาะมันคือยานเกราะต่อสู้สะเทินน้ำสะเทินบก Type ศูนย์ห้า ของค่ายนอริงโกนั่นเองนะครับช่องของเราเนี่ยก็ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับยานเกราะรถถังและจักรกลสงครามหลายรุ่นหลายชนิดไปแล้วแต่ถ้าพูดถึงรถถังค่ายจีนเนี่ยเออเราไม่ค่อยจะได้ทำเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละครับผมเรามาพูดกันถึงจักรกลสงครามจีนกันบ้างดีกว่าซึ่งก็ประเดิมกันด้วยคันแรกเลยนั่นก็คือเจ้า Type ศูนย์ห้า คันนี้แหละครับยานเกราะ Type ศูนย์ห้า เป็นชื่อของตระกูลยานเกราะต่อสู้ตีนตะขาบสะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งที่บอกเป็นชื่อของตระกูลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไอยานเกราะรุ่นนี้เนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นรุ่นหลักๆแยกย่อยออกไปเนี่ยนะครับผมสองรุ่นด้วยกันนั่นก็คือ แซด บี ดี ศูนย์ห้า ที่ทำหน้าที่เป็นยานเกราะต่อสู้ฐานราบและ แซด ที ดี ศูนย์ห้า ทำหน้าที่เป็นรถถังเบานั่นเองโดยที่ความเจ๋งของเจ้ายานเกราะรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งเพราะถ้าพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นยานเกราะที่อ่อนแอมากๆคันนึงและถ้าพูดกันถึง Fire Power เนี่ยนะครับผมหรืออำนาจการทำลายล้างเนี่ยถ้าเทียบกับยานเกราะหรือรถถังของจีนรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นรองอยู่มากแล้วมันเจ๋งยังไงล่ะต้องบอกเลยว่าความเจ๋งของมันเนี่ยอยู่ที่ skill การว่ายน้ำของมันนั่นเองนะครับเพราะมันเป็นยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ทำความเร็วบนน้ำได้สูงที่สุดในโลกในตอนนี้เลยซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้จุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่เป็นจุดแข็งที่สุดของมันและเป็นที่มาของเจ้ายานเกราะคันนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานี้เนี่ยจีนก็ก้าวขึ้นมานะครับผมเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกทำให้กองทัพของจีนเนี่ยก็มีความเข้มแข็งขึ้นในทุกๆปีและถ้าพูดกันถึงนโยบายเป้าหมายทางการเมืองสูงสุดของจีนในตอนนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับผมนโยบายของ One China Policy หรือการรวมจีนให้กลับมาเป็นแผ่นดินเดียวหรือพูดกันอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็คือการผนวกรวมเกาะไต้หวันนั่นเองซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็เคยกล่าวไว้ด้วยว่าวิธีในการรวมเกาะไต้หวันกลับมาเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทูตแต่จะรวมไปถึงการใช้กองทัพใช้ทหารหากจำเป็นเมื่อมองถึงจุดนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นการโฟกัสของกองทัพจีนได้เลยว่าในช่วงหลายสิบปีนี้เนี่ยยุทโธปกรณ์ยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ต่างๆของจีนเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับแนวหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับผมในโซนของช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้ซึ่งปฏิบัติการที่ใหญ่มากที่สุดเนี่ยนะครับผมก็น่าจะหนีไม่พ้นการยกพลขึ้นบกที่เกาะไต้หวันนั่นเองซึ่งถ้าเราจะพูดกันถึงการยกพลขึ้นบกเนี่ยโอ้โหมันมีปัจจัยต่างๆนานาเยอะมากและก็มีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งหน่วยรบพิเศษไปเก็บข้อมูล การใช้พลร่ม การปูพรมโจมตีทางอากาศ และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยแต่เราเนี่ยจะมาโฟกัสกันที่จุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งนั่นก็คือการยึดหัวหาดสำหรับการเตรียมการเพื่อระบายกำลังพลหลักพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็คือกำลังรบที่จะเป็นหัวหอกแรกในการเหยียบหาดไต้หวันนั่นเองซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยภารกิจพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่หลักของนาวิกโยธินแต่จะพึ่งแค่ทหารราบอย่างเดียวเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วถูกไหมในการรบปัจจุบันแบบนี้กระดูกสันหลังของเหล่าทหารราบพวกนั้นเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นนะครับผมยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ทำหน้าที่ลำเลียงพลนะครับผมมายังหัวหาดและเพิ่มอำนาจการยิงเพื่อสนับสนุนทหารราบในการรุกฝ่าแนวป้องกันของศัตรูนั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าปัจจัยหนึ่งที่อาจจะตัดสินชะตากรรมของนาวิกโยธินทั้งหมู่ที่โดยสารมากับยานเกราะคันนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัดเรื่องการสนับสนุนทางอากาศหรือการสนับสนุนทางทะเลมันคือความเร็วของมันนั่นเองซึ่งถ้าพูดกันถึงความเร็วของยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกทั่วๆไปนะยกตัวอย่างเช่นของอเมริกันเลยตระกูล เอ เอ วี หรือ Assault Amphibious Vehicle เนี่ยผมเนี่ยได้ไปเห็นของจริงมาแล้วในการฝึก Cobra Gold และก็เห็นปัญหาหลักของมันอย่างหนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือความเร็วของมันที่ช้าเป็นอย่างมากมันเนี่ยทำความเร็วได้สูงสุดนะครับผมถ้าพูดกันถึงบนผิวน้ำนะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองเรียกได้ว่าช้ามากๆเลยถูกไหมครับและช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเปราะบางที่สุดอ่อนแอที่สุดของยานเกราะพวกนี้เนี่ยก็คือตอนที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ยแหละเพราะจะหลบหนีไปทางไหนเนี่ยก็ไม่ได้เพราะความเร็วเนี่ยมันต่ำเหลือเกินแล้วก็ไม่มีอะไรมากำบังให้เลยไม่มีเนินเขาไม่มีป่าไม้อยู่กลางทะเลเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป้านิ่งเลยทางจีนเนี่ยก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละที่เป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดสำหรับปฏิบัติการยกพลขึ้นบกเขาเลยสร้างนะครับผมเจ้า Type ศูนย์ห้า นี้เนี่ยให้มันมีความเร็วนะครับที่เรียกได้ว่าเร็วที่สุดในบรรดายานเกราะประเภทเดียวกันจากการทดสอบนะครับผมมันทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนผิวน้ำเร็วกว่า เอ เอ วี ของทางสหรัฐอเมริกาเท่าตัวซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยนะครับผมพอมันเร็วกว่าเนี่ยอันแน่นอนแหละต่อให้มันแค่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะหนีจรวดนำวิถีไม่ได้แปลว่าจะหนีการยิงจากรถถังที่ประจำอยู่บนชายฝั่งได้ถูกไหมแต่อย่าลืมว่าไอ้ปฏิบัติการยกพลขึ้นบกเนี่ยมันไม่ได้ใช้ยานเกราะแค่คันหรือสองคันระลอกนึงเนี่ยมันอาจจะใช้เป็นหลักสิบคันเลยซึ่งในกรณีนี้ของจีนเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นก็ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาเนี่ยต้องคาดการไว้แล้วว่าในบรรดาสิบกว่าคันที่ทำการยกพลขึ้นบกในระลอกนั้นเนี่ยอาจจะโดนโจมตีระเบิดไปครึ่งนึงถ้าสมมุติว่ายานเกราะนั้นเนี่ยมีความเร็วเพียงแค่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้ามันมีความเร็วถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงล่ะ อัตราการสูญเสียเนี่ยนะครับผมมันอาจจะน้อยลงไปเยอะเลยก็ได้ เพราะมันสามารถเดินทางมาถึงหาดได้เร็วกว่ายังไงล่ะ นี่แหละครับผมเลยเป็นคอนเซปต์หลักของเจ้า Type ศูนย์ห้า มันคือเรื่องของความเร็ว ความเร็วไว้ก่อนเลย อำนาจการทำลายล้างหรือเกราะหนาเนี่ยถือเป็นเรื่องรอง ด้วยเหตุนี้เนี่ยทางกองทัพจีนเนี่ยนะครับผมเลยพยายามจะปั๊มเจ้ายานเกราะ Type ศูนย์ห้า นี้เนี่ยออกมาจำนวนมหาศาลเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยจากตัวเลขที่เปิดเผยมานะมียานเกราะ Type ศูนย์ห้า ทุกรุ่นรวมๆกันเนี่ยอยู่ถึงประมาณ ห หนึ่งพันแปดร้อย คันที่ถูกใช้โดยกองทัพจีนทั้งเหล่าทัพบกและเหล่านาวิกโยธินโอเคตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจความสำคัญของเจ้ายานเกราะอันนี้แล้วว่ามันเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดเขาต้องการจะยกพลขึ้นบกที่หาดไต้หวันทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงประวัติศาสตร์ของมันกันสักหน่อยดีกว่าเจ้า Type ศูนย์ห้าเนี่ยอย่างที่เราได้บอกไปว่ามันเนี่ยถูกสร้างและออกแบบโดยบริษัท Norinco หรือชื่อเต็มๆเนี่ยคือ China North Industries Group Corporation Limited ก็เรียกว่าเป็นบริษัทผลิตอาวุธเจ้าใหญ่ของทางจีนโดยที่ Norinco เนี่ยก็ได้รับนะครับผมคอนเซปต์ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยมาจากทางนาวิกโยธินจีนว่าอยากได้ยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่มีความเร็วไว้ทำหน้าที่ลำเลียงพลในการยึดหัวหาดในปี สองพัน เนี่ย Norinco ก็ได้เริ่มต้นวิจัยและออกแบบนะครับผมเจ้า Type ศูนย์ห้า และในปี สองพันห้า เนี่ยก็ได้เริ่มผลิตออกมาเป็นคันแรกโดยที่ทาง Norinco เนี่ยก็ได้ออกแบบมันออกมาเป็นสองรุ่นตามความต้องการของทางกองทัพจีนนั่นก็คือรุ่นที่จะถูกใช้มาเป็น ไอ เอฟ วี หรือ Infantry Fighting Vehicle ที่เอาไว้ใช้โจมตีเป้าหมายทหารราบนั่นก็คือรุ่น แซด บี ดี ศูนย์ห้า และอีกรุ่นหนึ่งที่จะเอามาใช้เป็น Light Tank หรือรถถังเบาอย่าง แซด ที ดี ศูนย์ห้า ซึ่งเจ้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็ถูกวางแผนที่จะเอามาทดแทนรถถังสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นเก่าอย่าง Type หกสิบสาม เอ ที่ถูกประจำการในช่วงปี เก้าสิบ นั่นเองแต่นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรุ่นแยกย่อยออกมาอีกหลายรุ่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่น แซด เอส ดี ศูนย์ห้า ที่จะทำหน้าที่เป็น เอ พี ซี นะครับผมไม่มีป้อมปืนหรืออย่างรุ่นที่ทำหน้าที่เป็นยานเกราะลาดตระเวนยานเกราะพยาบาลและอื่นๆนะครับผมแต่นี้เนี่ยจะถูกผลิตมาในสเกลเล็กน้อยโอเคจบเรื่องของประวัติคร่าวๆไปแล้วทีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอเรื่องสเปคของเจ้ายานเกราะรุ่นนี้อยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาพูดกันถึงสเปคคร่าวๆของมันกันหน่อยดีกว่าเรียกได้ว่ายานเกราะตระกูล Type ศูนย์ห้า เนี่ยในรุ่นหลักๆอย่างรุ่น แซด ที ดี กับ แซด บี ดี เนี่ยจะเหมือนกันแทบจะทุกจุดเลยนะครับผมยกเว้นเรื่องของอาวุธหลักอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรามาพูดกันถึงจุดอื่นที่มันเหมือนกันก่อนดีกว่าน้ำหนักของมันเนี่ยนะครับผมจะอยู่ใกล้เคียงกันตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดสอง ตันขึ้นอยู่กับอาวุธและจำนวนกระสุนความยาวตลอดคันในจุดที่ยาวที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสองสี่ เมตรความกว้างอยู่ที่ สามจุดสามหก เมตรความสูงอยู่ที่ สามจุดศูนย์สี่ เมตรใช้พลประจำรถทั้งหมดเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นยานเกราะต่อสู้ฐานราบเนี่ยจะอยู่ที่สามคนนั่นก็คือพลขับผบ.รถและพลปืนส่วนรุ่นที่เป็นรถถังเบาเนี่ยนะครับผมก็จะใช้สี่ตำแหน่งด้วยกันเพิ่มเติมมาก็คือตำแหน่งของพลบรรจุกระสุนนั่นเองและนอกจากนี้ยังมีที่นั่งของผู้โดยสารเพิ่มเติมอีกแปดที่นั่งเครื่องยนต์ของมันเนี่ยเป็นเครื่องดีเซลที่สร้างแรงม้าได้บนบกเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแรงม้าและในน้ำที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าระยะปฏิบัติการนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งถังสร้างความเร็วได้สูงสุดบนบกเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผมสำหรับยานเกราะและอย่างที่เราบอกไปว่าในทะเลเนี่ยทำความเร็วได้มากสุดถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ สิบห้ ห้าถึงสิบหก น็อตเลยทีเดียวนะครับตัวโครงรถเนี่ยนะครับผมถูกสร้างด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยเชื่อมเพื่อน้ำหนักที่เบาประกอบกับเกราะภายนอกที่เป็นแผ่นเกราะคอมโพสิตแต่ถึงอย่างไรก็ตามจากการทดสอบมันสามารถป้องกันกระสุนได้ขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผมที่ลูกขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรก็ใหญ่กว่าปืนเล็กยาวขึ้นมาหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดโดนปืนหลักของรถถังยิงเนี่ยก็สู่ขิตได้เลยนะครับซึ่งถ้าพูดกันถึงระบบป้องกันเนี่ยมันก็ยังมีขีดความสามารถในการป้องกันระบบนำวิถีได้ในระดับหนึ่งนั่นก็คือระบบ Laser Warning Receiver ก็คือตรวจจับการล็อกเป้าหมายด้วยเลเซอร์ได้ใช้ควบคู่กับเครื่องยิงลูกระเบิดสร้างม่านควันเพื่ออำพรางการล็อกเป้าหมายจากจรวดนำวิถีนั่นเองและก่อนที่เราจะพูดกันถึงอาวุธของเจ้ายานเกราะรุ่นนี้เนี่ยมันยังมีฟีเจอร์อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ทำให้ไอยานเกราะคันนี้เนี่ยมันมีความเร็วที่สูงที่สุดในบรรดายานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกประเภทเดียวกันมันคือระบบไฮโดรเพลนหรือว่าการเหินน้ำนั่นเองมันก็คือไอ้แผ่นเหล็กที่ติดอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเวลาเปิดใช้งานเนี่ยมันจะทำให้ความเร็วบนผิวน้ำเนี่ยนะครับผมสูงขึ้นก็เป็นฟีเจอร์หลักนะครับผมของเจ้ายานเกราะคันนี้เลยทีนี้เราก็มาพูดกันถึงอาวุธหลักของมันกันดีกว่านะครับในรุ่นของ แซด บี ดี ศูนย์ ห้า ที่เป็นยานเกราะต่อสู้ทหารราบเนี่ยอาวุธหลักเนี่ยจะเป็นปืนรุ่น แซด พี ที เก้าสิบเก้า เป็นปืนอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตรพร้อมกับอาวุธรองอย่างจรวดนำวิถี เอ ที จี เอ็ม หรือ Anti-Tank Guided Missile รุ่น เอช เจ เจ็ดสิบสาม ซี ที่เขาบอกว่าสามารถเจาะทะลุเกราะ อี อาร์ เอ ได้อย่างสบายๆ ส่วนในรุ่นของ แซด ที ดี ศูนย์ ห้า ที่เป็นรุ่นของรถถังเบาเนี่ย ปืนหลักของมันเนี่ยนะครับผมจะเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รุ่น แซด พี แอล เก้าสิบแปด เอ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันที่ใช้ในยานเกราะ แซด ที แอล สิบเอ็ด ในตระกูลของ Type ศูนย์แปด นั่นเองนะครับ โดยที่มันก็มาพร้อมกับระบบ Stabilizer ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระบบที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม เพราะมันจะต้องถูกใช้งานบนท้องทะเลถูกไหม คลื่นทะเลเนี่ยมันจะทำให้รถถังเนี่ยส่ายไปส่ายมา ไอ้ระบบ Stabilizer นี้เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้ป้อมปืนเนี่ยนิ่ง แล้วก็สามารถโจมตีใส่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำนั่นเอง แล้วก็มีอาวุธรองนะครับผมเป็นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รุ่น คิว เจ ซี แปดสิบแปด มาอีกหนึ่งกระบอกที่ติดตั้งอยู่ด้านนอกของป้อมปืน และนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมทั้งสองรุ่นก็ยังมีปืน coaxial ซึ่งเป็นปืนรองของป้อมเนี่ยนะครับผมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อย่างปืนรุ่น Type แปดสิบหก มาด้วยอีกหนึ่งกระบอกนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของอาวุธเช่นเดียวกันนะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับผมก็ยังมีระบบอื่นๆที่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นระบบนำวิถีดาวเทียม กล้องตรวจจับความร้อนที่ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบดับเพลิงฉุกเฉิน และระบบ เอ็น บี ซี Protection ซึ่งก็เป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อไว้ใช้รถถังคันนี้ ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายยกตัวอย่างเช่น รังสีปรมาณู และพื้นที่ที่ปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีกับอาวุธชีวภาพนะครับ ก็คือ overall โดยรวมนะผมคิดว่าเป็นยานเกราะที่น่าสนใจมากๆคันหนึ่งนะ ก็คือดีเกือบทุกด้านนะครับผมยกเว้นอย่างเดียว นั่นก็คือเกราะของมันที่เปราะบางเกินไปสักหน่อยนั่นเองนะครับทีนี้ผู้ใช้งานหลักๆของมันเนี่ยนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นกองทัพจีนจำนวนมากกว่า หนึ่ง พันห้าร้อย คันเนี่ยนะครับผมประจำการอยู่กับกองทัพบกและสามร้อยกว่าคันเนี่ยนะครับผมประจำการอยู่กับนาวิกโยธินและนอกจากจีนเรามีอีกไหมต้องบอกเลยนะครับผมว่ามีและน่าสนใจมากๆด้วยนั่นก็คือประเทศเวเนซุเอลานะครับและยังไม่พอมีประเทศไทยของเราด้วยนะครับผมเป็นหนึ่งในสามประเทศที่ใช้ยานเกราะรุ่นนี้โดยที่ไทยเนี่ยนะครับผมสั่งมาสามคันในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาในราคาจัดซื้อจัดจ้างเพียงแค่สิบสามล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นก็ตกตีกลมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณคันละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านซึ่งก็จะเป็นรุ่น วี สิบหก หรือว่า แซด ที ดี ศูนย์ ห้า รุ่นรถถังเบาประจำการอยู่กับกองพลนาวิกโยธินนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับยานเกราะจีนคันแรกนะครับผมที่โผล่มาในช่องของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมชอบกันไหมกับเรื่องราวของยานเกราะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพิชิตไต้หวันโดยเฉพาะถ้าเกิดชอบใจกันยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับช่องของเราด้วยนะครับทุกคนแล้วถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็ขอกันมาได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ